สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินรายงานโตอีกแล้วคือเก่าพี่น้องคะ ค่ะมื้อนี้เฮาสิมาคุยกันเรื่องสำคัญสำคัญของชีวิตในอังกฤษเนาะค่ะเนาะสำหรับมาดามสายฝอหลายๆท่านที่มาใหม่ๆคิดว่าหลายๆคนก็คือสิศึกษาหาความรู้ หลายๆอย่างให้ พร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะพร้อมที่สิมาสู้ชีวิตในต่างประเทศ หัวข้อของยายรินในมื้อนี้ก็คือ เมียฝรั่งคันบ่อยากถูกปฏิเสธวีซ่าอย่าเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ในช่วงที่เจ้ามาใช้ชีวิตอยู่นำสามีเจ้านี่ณปัจจุบันนี้การใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษ ก่อนที่สิมา ขอวีซ่าถาวรได้นี่ใช้เวลาอย่างต่ำ4-5 ปีนะคะค่ะบ่แม่นน้อยๆนะคะ เวลาหลายปีนี่ค่ะ ในช่วงเวลาหลายปีนี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะคะ พี่น้องคะค่ะ ถ้าผู้ใดที่เคยมา ท่องเที่ยว <laughs> มาท่องเที่ยวก่อนหน้านี้แล้วมาสัมผัสชีวิตเมืองนอกกับสามี กับผัวฝรั่งแล้วเนาะค่ะเนาะกะสิพอฮู้ทาง เข้าทางออกดีเนาะค่ะเนาะว่าควรที่แก้ไขสถานการณ์หรือว่า อยู่จั่งใดเฮาจั่งสิรอดเนาะค่ะเนาะค่ะ บางคนก็บ่ได้มา ศึกษาก่อนบ่ได้มาเที่ยวก่อนก็มาวีซ่าติดตามเลยก็คือโดดพรุ้งมาอยู่ประเทศอังกฤษเลยจั่งซี้พี่น้องคะ ช่วงที่มาใช้ชีวิตอยู่นำกันช่วงปีนะคะ1 ปีเนี่ยถ้าเหตุการณ์ไม่โอเค ถ้าเหตุการณ์ไม่โอเคไม่ว่าจะกรณีที่ ฝรั่ง ติดเหล้าเนี่ยติดยาเนี่ยซึ่งณในจุดนี้ ตอนที่คุณคบหากันน่ะเฮาสิยังบ่รู้นะคะ เฮาสิมารู้นิสัยใจคอแท้ๆของฝรั่งก็ต่อเมื่อ เจ้าได้โบยบินมาใช้ชีวิตอยู่นำเขาในต่างประเทศนี้ ติดหมู่แน่ติดหยังแน่จากที่เฮามาใช้ชีวิตอยู่นำเขาเนี่ยเฮาคิดว่าเฮาสิได้ความรักความอบอุ่นความดูแล ดีๆเฮากลับบ่ได้ตรงจุดนั้นนะคะ ซึ่งมาดามหลายๆคนพบเจอณสถานการณ์นี่พบเจอหลายพี่น้องคะกลืนบ่เข้าคายบ่ออก หวานอมขมกลืนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาแล้วก็บ่อยากหันหลังกลับบ้านเด้พี่น้อง ค่ะบ่อยากหันหลังกลับบ้านแล้วหนีความทุกข์ยากปากหมองมาหนีความระทม ความลำบากมาอยู่บ้านมาสู้ตายเอาเมืองนอก เอ้าเป็นจั่งใดก็สิได้กัดแข้วสู้เอา เขาข่มเหงก็ต้องอดต้องทนพี่น้องคะในสถานะของเมียฝรั่งหลายๆท่านที่มาโศกบ่ค่อยดีเนาะค่ะเนาะก็สิ ถืกบ่ดีแน่ค่ะ ในช่วงจังหวะปี 2 ปีเนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานหัวใจนะคะ ทรมานหัวใจ ไสสิต้องหากินเอง แม่นอยู่ค่าเช่าบ้านเจ้าอาจสิบ่ได้ออกซอยเขา หรือว่าสิบ่ได้ซอยอดีต เอ้ย บ่ได้ซอยผัวฝรั่งในรายการอื่นๆ แต่เจ้าสิได้หากินเอาเองค่ะพี่น้องคะ บางคู่บางคนถืกขั้นรุนแรงค่ะพี่น้อง ถึงขนาดต้องทุบตีนะคะ ถึงขนาดทุบตี ถ้าในกรณีที่สาวเฮานี่เก่งแน่ ตีเขา พี่น้อง ทำร้ายสามีจั่งซี้ เขาก็สิแจ้งความ ถ้าเกิดขึ้นบ่อยครั้งต่อบ่อยครั้ง สามีนี่ แม่นอยู่เขาผู้เอาเฮามา แม่นอยู่เขาเป็นคนทำร้ายเฮา แต่ถ้าเขาแจ้งตำรวจก่อนค่ะ พี่น้องคะ ตำรวจมาบ้าน ฝรั่งบางคนมันพลิกคำเว้าเป็นๆ เด้พี่น้อง เอาตัวรอดค่ะ ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเขาก็มีสัญชาตญาณเอาตัวรอดทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าเมียไทยจั่งเฮาเนี่ยสิรู้ทันเกมเขาบ่ จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ พอมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เขาก็สิมีรีคอร์ดของเฮาไว้ มีประวัติของเฮาไว้นะคะ ประวัติทำร้ายร่างกายพี่น้องค่ะ เอาผ่านไปพี่น้อง เอาเว้าหมอบตอบขาใส่กันแล้วก็ทำมาหากินอยู่นำกันไปพี่น้องจ๋าค่ะ อยู่นำกันไป หลายปีผ่านไป เจ้าก็สิได้มีโอกาสที่สิต้องขออันนั้นขออันนี้ อย่างเช่น ขอ คืออิหยังก่อนเนาะ ยื่นวีซ่าถาวรเนาะค่ะเนาะ ในกรณียื่นวีซ่าถาวรนี่ ซึ่งบ่ว่าสิเป็นการใช้เงินใช้ทองก้อนใหญ่ ภายใน 1 ถึง 4-5 ปีนี่ มาดามจะต้องหาเงินเก่งแค่ใดที่สิต้องเก็บเงินไว้ถ้าต่อวีซ่าเจ้าของพี่น้อง ในกรณีที่สามีบ่ซ่อย อย่างต่ำถ้าตีเป็นเงินไทย เอ้ย เงินไทย วีซ่าตัวนี้นี่ ค่าใช้จ่ายนี่ เกือบเป็นแสนบาทนะคะ เกือบ 100,000 บาทนะคะ ถ้ายายลินจำบ่ผิด แล้วอีกอย่างหนึ่ง การที่เฮาสิยื่นขอวีซ่าต่างๆ สามีนั่นล่ะที่สิต้องเป็นผู้ต้องเซ็น ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นให้เฮา บาดที่นี่ ตอนที่เฮาแอพพลายไปพี่น้อง ในกรณีที่เฮามีเงินมีทองจ่าย ทำมาหากินเก็บเงินเก็บทอง มีเงินมีทองจ่ายค่าวีซ่าให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะ ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ มาดามนี่แทบเลือดตากระเด็นนะคะ ไหนสิต้องทนกับสามี แต่ก็จำใจต้องกัดฟันอยู่ เพื่ออยากมีอนาคตที่ดีอยู่นี่ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง การที่แอพพลายวีซ่าเข้าไปแล้ว คุณจะโดนปฏิเสธง่ายๆ เพราะอะไร เพราะสาเหตุที่เฮาเคยทำลายสามีไว้ ตรงนี้ล่ะค่ะ ตรงนี้ล่ะ จุดนี้ล่ะที่จะทำให้ทาง Home Office ผู้เพิ่นมีอำนาจที่สิออกวีซ่าถาวรให้เฮาเว้าซะง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสามารถปฏิเสธวีซ่าของสาวๆได้นะคะ ค่ะ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลาที่มาอยู่นี่ อดเอาให้ได้พี่น้อง กัดฟันอดให้ได้นะคะ อย่าให้มีประวัติทำลายสามี ทุบตีร่างกายของเขานะคะ เพราะว่าถ้าเฮามีประวัติในประเทศนี้แล้ว มันยากที่เฮาสิต่อวีซ่า ขอวีซ่านั้นๆนะคะ ค่ะ ในเมื่อถ้าวีซ่าต่อไม่ได้ เผลอๆเฮาอาจสิโดนแบล็คลิสต์ บ่อนุญาตให้เข้ามาในประเทศอังกฤษได้ บ่แม่นเรื่องเล่นๆนะคะ พี่น้องจ๋า บ่แม่นเรื่องเล่นๆนะคะ นิดๆหน่อยๆก็เป็นข้อเป็นความขึ้นมานี่ เป็นผลเสียกับเฮาหมด บ่มีผลดีนะคะ ดังนั้นแล้ว เฮาสามารถถูกแบล็คลิสต์บ่ให้เฮ็ดเรื่องเข้ามาในประเทศอังกฤษได้ บัดทีนี้ล่ะ ถ้าวีซ่าเฮาต่อบ่ได้ เฮาก็ต้องหันหลังกลับเมืองไทยโดยดุษฎีนะคะ เฮาสิมาเป็นโรบินฮูดในประเทศนี้บ่ได้ พี่น้องอยู่หลบๆซ่อนๆบ่ได้นะคะ ค่ะ ถ้าในกรณีที่โฮมออฟฟิศเพิ่นปฏิเสธต่อวีซ่าให้เฮา เพราะว่าเฮามีประวัติทำลายร่างกายสามีขึ้นมานี่ค่ะ เฮาก็ต้องหอบกระเป๋ากลับเมืองไทยของเฮา เฮาก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดเรื่องกลับคืนมาได้ พี่น้องคะ นี่คือผลเสียของสาวๆเฮาที่ต้องพึงระวังนะคะ อย่าเสี่ยงค่ะ อดได้อด ถ้าบ่ไหวอีหลี เป็นจั่งใดกะ เฮาสิต้องเป็นฝ่ายเข้าหาตำรวจหรือว่าขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าถูกสามีทุบตีก่อน หรือว่าทำลายร่างกายเฮาก่อนค่ะ ตรงนี้ แต่เฮาอย่าไปเฮ็ดเขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮามาอาศัยแผ่นดินเพิ่นอยู่ เฮาบ่ทันได้อยู่แบบถูกต้อง 100% นะคะ ถ้าเฮาอยู่เป็นวีซ่าถาวรแล้ว เฮาก็ยังพอมีทางอ่านอวยไปทางอื่นแหน่ คลิปนี้ยายลินก็มีแนวมาฝากมาต้อนสายฝอ แล้วก็ให้พี่ให้น้อง FC ผู้อยู่ทางเมืองไทยที่บ่ได้รู้จักอีกแง่มุมหนึ่งของการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศอังกฤษนี่นะคะ ซึ่งกฎหมายในต่างประเทศค่อนข้างจะแรงนะคะ บ่แม่นค่อนข้างล่ะค่ะ แรงค่ะ กฎหมายคุ้มครองต่างๆ แฮงคักอีหลี ดังนั้นแล้วสาวๆที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ ภายใน 4-5 ปีที่เจ้าสิต้องได้ขอ ยื่นวีซ่าถาวรนี่ให้ระวังโตดีๆเด้อค่ะเด้อ อดได้อด ย่างหนีได้ย่างหนี อย่าสู่ทำลายร่างกายเขา ให้เขาได้แจ้งตำรวจตำรา ให้ได้มีประวัติเสียๆในประเทศของเขา มันสิเป็นผลเสียต่อเฮา เวลาเฮาหันหลังกลับไปบ้านแล้ว เวลาเฮาสิเฮ็ดเรื่องกลับมาใหม่ เฮาสิบ่ผ่านพี่น้อง วีซ่าเฮาสิบ่ผ่าน หรือมันเป็นการตัดเส้นทางความฝันของเรานะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากมาต้อน <laughs> บ่หลวงบ่หลายพี่น้องคะ ถึงการที่เมียฝรั่งสิได้อยู่ต่อบ่ได้อยู่ต่อ วีซ่าสิถูกปฏิเสธบ่ อย่าเฮ็ดแบบนี้ ทางแก้มีอิหยังแหน่เนี่ย ยายลินก็บอกไปในคลิปเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเป็นทางแก้แบบพื้นฐานที่เฮาสิต้องเรียนรู้ไปนำกัน คลิปนี้ยายลินก็บ่ได้รู้อิหยังหลายดอก ก็เอาประสบการณ์ใกล้โตนี่ล่ะพี่น้อง มาแบ่งปันให้พี่ให้น้องให้สายฝอหลายๆท่านที่สิมาใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะ จั่งใดก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลดีๆเด้อค่ะเด้อ ถ้ามีเรื่องใดยายลินรู้ สอบถามยายลินมา ยายลินรู้ ยายลินก็สิมาเว้า ชี้แจงแถลงไขสู่กันฟัง แบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องสายฝอทุกท่าน FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ความฝันของทุกๆท่านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ยังมีอีหยังดีๆหลายอย่างรอพี่รอน้องอยู่ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย